สวัสดีครับคลิปนี้ก็ จะเป็นการมาสรุปปิดท้ายนะครับ ในเลขเด่นชุด2ตัวล่างนะครับ และ3ตัวบนตรงโต๊ดนะครับ ซึ่งผมได้นำเสนอไป ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาสรุปนะครับ เน้นในชุดที่ว่า มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ สำหรับ2ตัวล่างนะครับ ในสูตรนี้ก็มั่นใจว่า1ตัวจะต้องมีนะครับใน10หน่วย ล่างนะครับอย่างน้อย1ตัวนะครับ โดยผมเน้นอยู่ที่7กับ9นะครับโดยอาศัยสูตรดับทั้ง7สูตรมาตัดออกนะครับ ซึ่งสูตรดับนี้วิธีคิดคำนวณนะครับยังไงก็ให้ไปชมในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งผมได้นำเสนอไปนะครับตัววิธีคิดนะครับ ซึ่งจะได้อยู่7ตัวนะครับมี8มี0มี4มี6มี1มี2มี5นะครับ เหตุที่ใช้สูตรดับมาตัดออกนะครับ ก็เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ สูตรดับ ทั้ง7สูตรนี้มันเดินต่อเนื่องมาอยู่นะครับดังนั้นผมก็เลยลองตัดสินใจเอานำมาใช้ในงวดนี้นะครับ จากเลขทั้งหมดใน4ตัวนี้ก็จะเหลืออยู่แค่7กับ9นะครับ ถ้าหากว่าสูตรดับนี้ ดับอยู่นะครับ ยังเดินต่อนะครับ ในเลขทั้งหมดนะครับก็จะเหลืออยู่แค่3ที่ไม่ดับนะครับมี3มี7มี9นะครับ ใน3ตัวนี้น่าจะมาครบ2ตัวล่างนะครับ ซึ่งผมจับชุดไว้ให้แล้วนะครับอยู่มีทั้งหมดอยู่6ชุดนะครับโดยเน้นที่7เลข7มาเป็นอันดับแรกนะครับเลขรองคือเลข9ตัวประกบน่าจะเป็นเลข3นะครับ หากเลข3ไม่มามันก็มาทั้ง7ทั้ง9นะครับซึ่งผมก็วางไว้ให้แล้วนะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับก็มั่นใจว่าใน6ชุดนี้นะครับจะต้องมีติดอย่างน้อย1ชุดแน่นอนนะครับ หากชอบชุดไหนก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าหากคิดว่างวดนี้เลข1นะครับหากท่านได้เด่น1มานะครับก็ให้นำมาผสมกับ7กับ9นะครับก็จะได้ชุด17 19 71หรือ91นะครับ แต่ถ้าหากสูตรดับนี้เอาไม่อยู่นะครับ1ก็จะมานะครับมีความเป็นไปได้นะครับ หากท่านมีความเห็นต่างกับผมนะครับก็ลองหาเลขมาประกบระหว่าง7กับ9ดูนะครับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ คิดว่าในกลุ่มนี้จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่จะมานะครับก็ลองมาประกบกับ7กับ9ดูนะครับ คืองวดนี้น้ำหนักที่7กับ9นะครับกระทบกับสูตรอื่นแล้วก็ยัง ยืนอยู่ที่7กับ9นะครับ ก็หวังใจว่า2ตัวล่างงวดนี้นะครับก็คงจะ นำโชคมาให้นะครับสำหรับในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้ทั้งหมด6ชุดนะครับ สำหรับ4ชุดนี้สำหรับท่านที่ชอบ คิดว่าเลข1จะมาอีกงวดหนึ่งก็มันก็มีความเป็นไปได้นะครับเลข1ที่จะมาอีกถ้าหากสูตรนี้ สูตรดับสูตรนี้ผิดนะครับ สำหรับในคู่ชุดเด่นบนนะครับจะเป็นคู่โต๊ดนะครับ จาก2สูตรนี้ที่ผมนำเสนอนะครับสูตรนี้นะครับจะมาได้ที่110หน่วยนะครับ ซึ่งผมคัดมาแล้วว่ามันจะเดินต่อเนื่องไม่ผิดพลาดนะครับ สูตรที่2นี้นะครับ จะเน้นอยู่ที่10หน่วยนะครับโดยมากจะมาที่10หน่วยนะครับ แต่เขามีความเป็นไปได้ที่จะมาที่หลักร้อยนะครับดังนั้นหากจะเล่นนะครับในคู่ชุด นะครับโอกาสต้องโต๊ดกันไว้ด้วยนะครับ เมื่อจับ2สูตรนี้มาชนกันจะได้คู่โต๊ดเด่นนะครับซึ่งจะมีอย่างน้อย1คู่ใน ท้าย3ตัวบนงวดนี้นะครับโดยเน้นอยู่ที่0กับ1นะครับ สำหรับเลข2เนี่ยในสูตรของผมนี่มีโอกาสมายากนะครับ ระหว่าง0กับ1นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่หากใครคิดว่า2เลขนี้นะครับเป็นเลข ดับนะครับ ในสูตรของที่ท่านมีอยู่ก็ให้มองที่เลข2นะครับ ก็จะไปอยู่3ชุดนี้นะครับซึ่งจะมีอย่างน้อย1คู่นะครับในท้าย3ตัวบนนะครับ ตัวที่จะมาประกบนะครับในชุด คู่โต๊ะบนนะครับก็จะมีอยู่4ตัวนี้คือ3 7 8 9นะครับ เลข3มีโอกาสมางวดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีความเป็นไปได้ที่จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ2งวดก่อนผมให้3กำลังน้อยก็มาถึง2ครั้งนะครับ งวดนี้3ผมให้ความสำคัญว่าจะมีโอกาสที่จะมานะครับ ถ้าหากมีความเป็นไปได้นะครับถ้า3จะมาจะคู่ระหว่าง0กับ1นะครับ จะเป็น03กับ13นะครับ หากท่านมีกำลังพอก็ลองเพิ่มชุดนี้เข้าไปนะครับ โดยหาหลักร้อยมาเติมนะครับ หากกรณีที่4 5 6 นี้ไม่มาที่10หน่วยโอกาสเป็นไปได้ที่0กับ3จะมานะครับโดย4 5 6 นี้อาจจะอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ผมจับชุด3ตัวตรงโต๊ดให้นะครับมีทั้งหมดอยู่30ชุดนะครับอาจจะดูเยอะนะครับท่านก็ลองหาเลขดับ ที่มั่นใจมาตัดออกนะครับ โดยใช้แต้มดับนะครับชุด3ตัวบนมาตัดออกนะครับ และตัวดับใน110หน่วยมาตัดออกนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้จะมีอยู่สีชมพู3แถวนี้นะครับที่มีความเป็นไปได้ตามสูตรนะครับ สำหรับข้างล่างนี้นะครับก็คือ03กับ13ซึ่งเป็นชุดกันนะครับกรณีที่4 5 6นี้ นะครับไม่มาที่10หน่วยนะครับ ในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้คือเป็นชุด3ตัวตรงนะครับแต่ต้องกันโต๊ดไว้ด้วยนะครับ เพราะโอกาสเป็นไปได้ที่ออกโต๊ดก็มีความเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นในงวดนี้อาจจะดูมากชุดนะครับ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณานะครับ เทียบเคียงกับ การคำนวณของท่านอื่นนะครับ โดยผมจะให้น้ำหนักอยู่ที่ 0 กับ 1 ควรจะมาอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ 4 5 6 ควรจะมาอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ก็จะเป็นชุด 3 ตัวตรงโต๊ดนะครับ ในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ ก็คิดหวังใจว่าในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ จะไม่ผิดพลาดครับในงวดนี้นะครับ ก็ลองเอาพิจารณา ดูนะครับก็ยังเหลือเวลาอีก 2-3 วันนะครับ ก็คงไม่มีอะไรนะครับในการจะมาสรุปนะครับในชุด2ตัวล่างกับ ในชุด3ตัวบนนะครับ ซึ่งผมก็คงจะนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในงวดต่อไปนะครับ ก็หวังใจว่างวดนี้ท่านจะคงจะได้รับโชค พร้อมกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ เพื่อผมจะได้ลงคลิปใหม่ท่านจะได้ทราบและนำเอาไปพิจารณานะครับ ก็รบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ